สวัสดีครับ ผมช่างตูนนะครับ ป๊อบยางบริการเพชรบุรีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางของ Toyota Vios กันนะครับ เป็นยาง TOYOTIRE เบอร์ยาง 195 50 16 นะครับ ขั้นตอนอันดับแรกนะครับ เป็นการถอดยางเก่าออกก่อนนะครับ ต้องถอดอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ล้อลูกค้าเสียหาย หลังจากที่ถอดยางเก่าออกแล้ว เราจะเปลี่ยนยางเป็นยาง TOYOTIRE เบอร์ยาง 195 50 16 นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ ยางเก่าของลูกค้านะครับ ถึงระยะเวลาในการใช้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนยางเป็น TOYOTIRE ที่ลูกค้าเลือกมานะครับ การตั้งศูนย์ล้อเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพื่อให้ขับขี่ smooth และปลอดภัย เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าศูนย์ล้อตรงถูกต้อง การบริการเปลี่ยนยางที่ร้านเรามีบริการสลับยางถ่วงล้อฟรีทุกหมื่นโล และเติมลมยางไนโตรเจนฟรีครับ เอางี้ครับ เดี๋ยวผมพอพูดภาษาบ้านๆผมแล้วกันนะ ใครมีปัญหาเรื่องยางหรือมีปัญหาเรื่องอะไรช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไร เข้ามาที่ร้านป๊อบยางบริการได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับ เบอร์ทางร้านเป็นเบอร์ 089 409 4888 ครับ ป๊อบยางบริการยินดีต้อนรับครับ